คูเอลแพ็ก คูเอลแพ็ก42เลื่อนมี43ไปได้นะ แล้วรออะไรอ่ะ ไปได้ก็ไปดิ บิ๊กช็อตเอเรียว ทุกหยดเลือดของเรา เพื่อตะหลิวอันนี้ เซนติเนลมา1% มีอยู่จริงว่ะ เคนมา บูเชอร์ ไม่เอา เนี่ยเสียคอม8บิต เดี๋ยว8บิตลง 1% มีอยู่จริง อุ้ย แยกตัว8บิตไปไว้ก่อน อันนี้ตัวเอลอดโมเชอร์เซนติเนล อันนี้ได้อยู่คริ เสร็จแล้วต้องหาดูดเลือด Headliner ยังไม่ได้เลย โมเชอร์ บิ๊กช็อต สวย สร้างร่างโคลน Headliner พร้อมพลังชีวิตพื้นฐาน เฮ้ยอันนี้น่าสนว่ะ เอามา ดับเบิล รี
Should I proceed?
อุ้ย RIVEN 8 บิต เอสลอดเวโก้ โอเค ไป ลาก่อนพวก
The greater good.
เชียร์ RIVEN 3 ตัว ผมมี RIVEN 3 ตัว8 บิต 5 ถ้าเจอเคสลีนเป็น8 บิต 6 ได้ ถ้าเจอเคสลีน เลือดเราเท่าไหร่25รีเลย เคสลีนมา
I much prefer this to desk duty.
8 บิต 6 ได้ โอ้โห ไม่เจอ RIVEN เลยวะ RIVEN ต้อง3 ดาวก่อน เขาเลเวล6แล้วนะ เขาตามมาเรื่อยๆแล้วนะ เราจะเริ่มแย่แล้วนะ เขาตามทันนะ เอา RIVEN ออกตัวหนึ่งแล้วลงเคสลีน จบ สวย ตามนี้8 บิต 6 เราก็ต้องหา RIVEN ได้3 ดาว หุยดูดเลือด สวยเลยอันนี้ โอ้โห ของ RIVEN ไม่มีเลยนะครับ มันไม่ขาดแค่2 ตัวเองนะเนี่ย ใช่ไหม การเลน โอเคขาดตัวเดียวละ วิ item แสงเราต้องการ item เลย วิบวก1ลงตัวเพิ่มได้ ไม่เอาอ่ะอยากได้ item แสงมา แล้วของดีด้วยโอ้โห ของดีนะ แต่ไม่ใช่ของให้ RIVEN เว้ย จริงๆใส่ให้ RIVEN ได้ แต่ใส่ให้เคทลีนจะคุ้มกว่า บวก damage pure ๆเลย และอีกอันเป็น Titan Resolve แล้วก็ดูดเลือด โอ้ สวยเลย เฮ้ย ตีไม่ตายเลยนะ เฮ้ย เกือบตีไม่ตายอ่ะ ดูดิ มอเด อย่างถึกเลย บ้าปะเนี่ย โอเควิโก้2ดาวด้วย สวยเลย อูของรีมาแย่มาก โอเค RIVEN 3ดาว สบายละ กูมี RIVEN 2ตัว double RIVEN แผลบแผลบแบบนี้เขาเรียกกระเด้าคู่ <laughs> โดนกระเด้าคู่ไปดิ เอากาเลน บิดแข้งก็ดี แต่ทำ3ดาวยาก กาเลนก่อน กาเลนน่าจะทำง่ายกว่า สวยเลย ดูเลือด อันนี้ไว้ทำกุนซู เลือด37วิเราขึ้นเลเวล8ได้ ผมว่าเราควรขึ้นนะ โอกาสในการหาตัวจะง่ายขึ้นมากด้วย ขอเสร็จจากรอบนี้แล้วกันเนาะ นี่ไง เรียกได้ว่ากระเด้าคู่ สวย มา ขึ้นเลเวลเลย เลเวล8แล้วลง Big Shot เพิ่มได้ ลง Rapid ได้ Big Shot ไปก่อน
I've got a good feeling about
เคทลีน เคทลีน2ดาว สบายแล้วอย่างงี้ สบายแล้วอย่างเงี้ย บอกเลย รีให้ยับทีนี้ Big Shot Execution เอาจริงๆมึงอยากได้ลาปิดมากกว่าตัวเนี้ย อันนี้คือชั่วคราวเฉย ต้องลาปิดมันถึงจะเข้ากับเคทลีนไง เป็นไปได้วิการเรียนจะ3ดาว ทำของให้เคทลีน ไม่ก็ของแท้ง อุ้ยคียาน่ามา ให้เข้าคอมไม่เอา การเรียน ลาปิด สบาย การเรียนจะ3ดาวด้วย การเรียนขาด2ตัว ไม่มีใครเอาไลเว่นลงแล้วอะ ผมว่านะ หูฝั่งนั้น ตัวน่ากลัวจัด เจอพลังดับเบิลไลเว่นเข้าไป สวย ฮาสติลน่าสนว่ะ เชี่ยแต่เราขายไอ้นั่นไปแล้ว ว่าผมควรเอาฮาสติลมามากๆเลย แต่ผมขายอาฟิเลียสไป แต่ผมว่ามันอาจจะเจอใหม่ว่ะ มา วิการเรียน3ดาว สวย อุ้ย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 แรงแรงแรง แพ้เปล่าเนี่ย อุ้ย เชี่ย อาฟิเลียนมา คอมฮาสติลมา เฮ้ย เคน2ดาวนี่ ล็อกไว้ สวย โอเคแคน2ดาวแล้วน่าจะสบาย วิซื้อได้เลยนี่ เอาละ หาเคทลินไม่เจอตัวม่วง 18% อะหาไม่เจอแต่ตัว5 บาท 3% เจอ 3% กับ 18% มันต่างกันเยอะมากนะ ต้องใส่ของแท้งหรือเปล่าเนี่ย ใส่ของให้การเรียน เลือดก็ดีเลือดบวกพลังโจมตี ไป สักชิ้นหนึ่งให้มันมีของก็ยังดีอุ้ยเคทลีนมาอุ้ยวีโก้ขาด2ตัวเนี่ย วีโก้จะ3ดาวบ่ โอ้ฝั่งนั้นก็ตัวน่ากลัวเลย เฮเลเนอร์เป็น อาลีนะ เรามีเคน2ดาวแล้วผมว่า ได้อยู่ เกมจบก่อนนะเนี่ยไม่ได้เห็นตู้อันนี้แตกนะเนี่ย ตู้เกมอะ ไข่แสน เนี่ยไข่แสนเนี่ย แสน damage โอ้ผมว่าเกมจบก่อนว่ะ เกมจบก่อนแน่เลย อุ้ย ขอกี้3ดาว แพ้เหรอ พูดไปเล่นน่ะ แพ้ true damage เนี่ยนะ ผมว่ายากแล้วว่ะ ถ้าไม่มีของอ่ะ หาของให้เคทลีนอีก ตีลด damage เวทก็น่าสนนะ ลดเกราะไง รับรางวัลมา อุ้ย ถ้าตัวหน้าตาย ตัวหลังจะฮิว ได้แค่นี้ สวย GG จบหนึ่ง ชนะเพราะกล่อง Heartsteel เลย เรียกได้ว่ากระเด้าคู่